สตางค์น่ารักที่สุดเลย สตางค์น่ารักที่สุด ไปนะ น่ารักที่สุดเลย
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้องๆขอบคุณแฟนๆในวันนี้หน่อยค่ะสำหรับงานนี้ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะรู้สึก ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นกิจกรรมใหม่ที่แบบว่าไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาหาพวกเราเขียนจดหมายน่ารักน่ารักวาดรูปน่ารักน่ารักมาให้พวกเราด้วยก็กลับไปจะไปอ่านอย่างตั้งใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆ วันนี้รู้สึกเป็นอีเวนต์ใหม่ด้วยเนาะที่BNK มีขึ้นมาและ CGM ก็รู้สึก enjoy มากแล้วก็รู้สึก สนุกค่ะแล้วก็แบบสนุกที่ได้อ่านแบบว่าจดหมายจากแฟนคลับมาก แต่ว่ายังอ่านไม่ครบเหมือนกันเพราะว่าเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับงานทั้ง2วันจริงๆค่ะ แล้วก็ อาทิตย์หน้าก็ยังมีงานก็มาเจอกันได้อีกนะคะ ที่ Handshake Event เนาะ ที่นี่เหมือนกัน
ค่ะก็เป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่ที่ทั้ง member ก็ชอบ ทุกคนชอบไหมคะ อยากให้มีบ่อยๆไหมคะ หรอแต่หนูรู้สึกว่ามันดูแบบเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะพูดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนเป็นความรู้สึกบอกพวกเราแทน หวังว่าจะมีอีกบ่อยๆนะคะพี่เชอร์หนูชอบ
ได้ค่ะ ต้นไอเดียอยู่นี่เอง เครดิต
สุดยอดค่ะ
เพราะตอนแรกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแบบว่าเรามีงานวันที่ 9 วันที่ 10 มีอีเวนต์ thank you event แต่ thank you อะไรทำอะไรทำอะไรจนเพิ่งมาตัดสินใจได้ประมาณเดือนที่แล้วมั้งคะก็แบบเราเสนอไปว่า คือคอนเซปต์อยากได้เป็นส่งจดหมาย เพราะว่าเราแบบไม่ได้ส่งของขวัญส่งจดหมายให้น้องๆ member อ่านความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากได้คอนเซปต์จดหมายรัก เราเขียนจดหมายแล้วใส่ซองอะไรเงี้ยมาให้ member แต่ว่าออกมาเป็นในรูปแบบของโปสการ์ดแทนนะคะ นี่ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการฉีกนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเช็คอีกให้ดีอีกนิดนึง
รอบหน้าเลยเหรอ
นะคะ คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักดีเหมือนกัน member ค่อนข้างจะ enjoy เนอะค่อนข้างแบบชอบแบบว่า จริงๆต้องบอกว่ายกเครดิตให้ทาง CGM นะคะ เพราะว่าตอนนั้นได้ไปมัตสึ ทานาปะตะ ทานาปะตะของทาง CGM แล้วก็แบบมีการ์ด ที่แบบได้แขวนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออน่ารักดีเป็นการเขียนข้อความที่แบบเออเราน่าจะเอามาใช้ได้แบบต่อยอดต่อได้อะไรเงี้ย ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกันนะคะนู่นนะกล่องของ member ได้ถูกเรียงรายมาแล้วมีใครใส่กล่องข้างหลังบ้างไหมคะ ไม่มีใส่หน้า กล่องโล่งหมดไหมคะอยากรู้มากเลยมีใครใส่กล่องข้างหลังบ้างไหม มีอ๋อโอเคโอเคโอเคดีดีดีฝากด้วยนะคะ member ทุกท่านรออ่านนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเชอนอกจากพาน้องๆมาทักทายแล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วเชอมาประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ งานวันที่ 25 ธันวาคมนี้ของทาง BNK48 สักนิดหนึ่งนะคะ ขอสไลด์แรกใหม่ขอรูปแรกก่อนเลยค่ะ อีเวนต์ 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 อ้าว อ๋อไม่มีเหรอ ไม่ขึ้นจอให้เหรอ อ๋อขึ้นนะขึ้นปะอ๋อขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค ขอไปขอไป อ๋อเขาให้หนูประกาศอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเขาไปขึ้นรายละเอียดเฉยๆขอไปจำผิด ได้ไหมมีให้ไหม ต้องได้แล้วล่ะเนาะ จริงๆเคยบอกทุกคนไปแล้วนะคะ เราจะมี BNK48 Christmas Party นะคะ ในวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ รวมถึง Miori BNK48 Graduation Ceremony ในโชว์เดียวกันต่อกันเลยนะคะ ซึ่งสถานที่จะเป็นที่ ชื่อโรงมันชื่อใหม่ แต่ว่าเป็นที่ Central World นะคะ SF World Cinema นะคะ ก็เจอกันเดี๋ยวรายละเอียดรอสักครู่นะคะ เราจะได้พูดกันทีเดียวเลย
25นี่ตรงวันอะไรวะ วันจันทร์ด้วย
เป็นวันจันทร์ค่ะ เวลาเริ่มประมาณ6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ วันคริสต์มาสพอดีเลย มาใช้เวลาร่วมกันได้นะคะ
ไปไม่ทันอยู่ดี
มาส่งมิโอริกัน
เข้าฟรี
มีใครเตรียมโชว์นะ รอบนี้คุณฮูปเตรียมใช่ไหมคะ ขอไมค์ให้คุณฮูปโฆษณาสักนิดนึง
โฆษณาต้องบอกว่า งานหนักของ member BNK48 ทุกๆคนเลยค่ะ ครั้งนี้เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนน่าจะได้เห็นเพลงนี้ กับ member จำนวนขนาดนี้เต้นและร้องค่ะ
ว้าว คนทำโชว์นะหนูตอนนี้ก็แบบอยากทำโชว์อะไรทำเลยลูก เอาเลย
แล้วจริงๆ นอกจากแบบว่าเรามีโชว์ perform เราก็มีกิจกรรมให้แฟนคลับได้ร่วมเล่นกับพวกเราด้วยค่ะ ก็ระหว่างเวลามีเวลาประมาณ
3 ชั่วโมง
10 วันใช่ไหม
อ๋อ10 วันมัน
10 วันในการเตรียมตัวไปรู้จักพี่มิโอริให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากให้ทุกคนไป หาข้อมูลเกี่ยวกับพี่มิให้ดีๆนะคะ เพราะว่าในวันที่ 25 มีอะไรสนุกๆให้เล่นแน่นอนค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า spoil นิดนึงแล้วกันของทาง CGM ก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของทาง CGM อีกทีหนึ่งนะคะ เราประกาศของแค่ BNK แล้วกันนะคะ ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ อยากจะประกาศของโปสเตอร์เสียเหลือเกิน ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคค่ะ วันคริสต์มาส BNK48 Christmas Party นะคะ ทุกคนจะได้พบกับ การประกวด ปีที่แล้วเรามีต้นคริสต์มาสดุกดิก ของคุณพี่นา ปีที่แล้วแต่งตัวเป็นอะไรคริสต์มาสมาแล้ว BNK48 Christmas Party นะคะอ๋อ
เย
ไม่ได้ทำ
้
solution ที่เป็นขึ้นจอใช่ไหมขอโทษขอโทษผมลืมทำเตรียมแต่ประกาศเนอะโอเคก็จะเป็น Christmas Party นะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็น costume ตามความ create ของ member รอบนี้ธีมอะไรคะพี่ฮุก
นั่นน่ะสิคะ
อ้าวไม่ ธีม Give Me Five ค่ะ ลิงก์กับของมิโอรีนะธีม Give Me Five นะคะ member ก็ได้รู้ตรงนี้เลยนะคะ ของ BNK เตรียมตัวนะคะ วันที่ 25 เตรียม costume ธีม Give Me Five มาประกวดนะคะ
อะไรก็ได้ที่เป็น Give me five เหรอคะ
อะไรก็ได้ที่คุณมีธีมให้เขาว่า Give Me Five
แต่งเป็นเหรียญห้าไง
แต่งตัวมาธีมนี้
แต่งเป็นเหรียญห้า อุ้ยแต่งเป็นไอ้นี่ไงกรอบแบบว่าสลิปอะสลิปภาพสลิปอะสลิปเวลาโอนเงิน เอ้ยแต่งตัวงบ5 บาทแบบพี่เชอร์
เออแต่งตัวของ5 บาท ทำไงอะ
เออ แต่งไงอะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนวันนั้นเราจะมาดูความ create ของ member กันนะคะ แล้วก็เราจะเป็นการประกวดโดย member ให้คะแนนกันเองว่าใครจะเป็น best three ของ member ว่าแบบ
มีรางวัลไหมคะพี่เชอร์
ให้ก็ได้ ปีที่แล้วก็มีสักพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปีที่แล้วอะปกติเวลาเขาจะทำปีต่อไปมันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใจเย็นนะ พี่ต้องของงบประมาณกันนะ ไม่งั้นก็เข้าเนื้ออยู่เหมือนกัน อ่ะค่ะนอกจากตัวนี้นะคะของคริสต์มาสแล้วนอกจากประกวดของ member แล้วทุกคนที่เข้ามาในงานในวันนั้นนะคะ จะมีสิทธิ์สุ่มได้รับของขวัญจาก member ที่ member แต่ละคนจะเตรียมให้ค่ะ สุ่ม 43 รางวัลนะคะ 43 รางวัลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคริสต์มาสปาร์ตี้จะประมาณนี้นะคะ ต่อกันด้วยของมิโอริ
สวยมาก
ชอบมาก
เอ็มดูพี่มิกก่อน
ใช่ เป็นมิโอริ อะไรนะโมเน่ สวยมากสวยมากสวยมากเลยค่ะ จิตใจเสียเหลือเกินค่ะมิโอรินะคะ Graduation Ceremony นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต่อกันเลยมิโอริก็จะอยู่ในงานคริสต์มาสแล้วก็จะต่อด้วยมิโอริ Graduation Ceremony กันต่อเลยนะคะในช่วงเวลาต่อกันเลยค่ะซึ่งงานนี้จะชมพบโชว์สุดพิเศษที่หนูได้ให้คนที่ทำเป็นพี่นายและพี่บุ๊กนะฮะ ซึ่งทั้งสองท่านก็จะเป็นคนที่คุยกับพี่มิโอริว่าเอายังไงดีการโชว์ทั้งหมดนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของพิเศษได้ข่าวมิโอริจะเตรียมของขวัญนู่นนี่นั่นมาให้กับแฟนคลับด้วยเล็กๆน้อยๆและ
ว้า ว
แต่ที่เราจะเขียนไว้นะคะก็คือทุกคนที่เข้ามาในงานในวันนั้นจะได้รับการไฮทัชกับมิโอริเป็นการส่งท้ายหลังจากจบงานค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะประกาศหลังจากนี้นะคะก็คือการจองบัตรนะคะ ทันบัตรนะคะสำหรับ โอเคค่ะบัตรนะคะสำหรับ3ชั่วโมงโดยประมาณเราจะเริ่มต้นเวลาแสดงประมาณ6 โมงเย็นเป็นต้นไปในวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ราคาบัตรจะประมาณ 1,200 บาทไม่ประมาณ 1,200 บาทนะคะ มาเจอกันได้เปิดจอง บัตรวันที่ 15 ธันวาคมเวลา 10 โมงเป็นต้นไปค่ะทางแอปพลิเคชัน I am 48 นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นการสุ่มที่นั่งนะคะในโรงภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งสถานที่มันคือ Earth Lab Cinema by Doctor อะไรอ่ะ C O B D C B D C V D นะคะ ดร. CVD นะคะที่ SS World Cinema โรงภาพยนตร์ที่ 15 Central World นะคะ นี่โรงใหญ่ค่ะโรงใหญ่ค่ะ ก็มาเจอกันได้เราเต็มที่แล้วก็อยากส่งท้ายช่วงสิ้นปีน่าจะเป็นอีเวนต์สิ้นปีของ BNK ที่พวกเราแบบมา ร่วมสนุกกับแฟนๆในวันคริสต์มาสนะคะ
แล้วก็เจอครบ member ด้วยในวันงานในวันที่
ใช่
25 นะคะ
ค่ะ ของ CGM ไม่ต่างกันเดี๋ยวพวกเธอก็จะมีเหมือนกันเดี๋ยวรอประกาศต่อไปนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็ฝาก2กิจกรรมนี้ด้วยนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้านะคะวันที่ 16-17 นี้ก็จะเป็นงาน handshake ของ
คีโพเตกิ Refrain ค่ะซิงเกิลที่ 15 ค่ะ
เชิญชวนหน่อยแล้วฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
คณิ้ง
โอเคค่ะ ก็พูดถึงงานจับมือของซีคิโบเตกิใช่ไหมคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าเต็มที่กับสิ่งนี้มากจริง ๆ แล้วเหมือนพอเราได้ไปโปรโมทกับทุกๆคนในเพลงนี้ใช่ไหมคะ ก็แบบว่าทุกคนดูชอบเพลงนี้มากๆ สนุกกับเพลงนี้มากๆ แล้วก็แฟนคลับหลาย ๆ คนก็ชอบก็อยากจะให้มาพูดคุย หรือใครที่ยังรู้สึกว่าวันนี้ยังคุยเกี่ยวกับเรื่องงาน GE ที่เพิ่งจบไปยังไม่จบกันนะคะ ก็ มาดูแปลกๆก็อยากจะให้ทุกคนมางานที่โบเตกิกันนะคะ ก็มาคุยต่อกันได้ค่ะ พี่ฮูปล่ะคะอยากพูดอะไรไหม
ไม่มีอะไรค่ะ อย่างที่น้องคณิงบอกก็มาคุยกันต่อได้ค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมางานในวันที่ 16-17 มาก ๆ นะคะ เพราะว่าก็น่าจะเป็นงานจับมือของซิงเกิลนี้
แล้วก็สิ้นปีปีสุดครั้งสุดท้ายของปีแล้วด้วย
ครั้งสุดท้ายของปีด้วยก็มีอะไรอยากมาบอกพวกเราทั้ง BNK แล้วก็ CGM48 ก็มาบอกกันได้นะคะ
นอกจากนั้นนะคะในงานเดียวกันก็จะมีเขาช่วยพี่ด้วย
ค่ะ แล้วก็ในงานเดียวกันนะคะ ก็ยังจะมีอีเวนต์ของ CGM48 ค่ะ ชื่อว่า Two Shot Chat Shake Shot นะคะ ก็สามารถมาเจอกับพวกเราได้ก็ปิด pre-order บัตรไปเรียบร้อยนะคะ ก็มาเจอกันค่ะ ร่วมกับงานจับมือด้วย ถ้าใครมีบัตรแล้วก็รออยู่นะคะ เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากค่ะ ฝากด้วยนะคะอาทิตย์หน้าก็เจอกันได้ที่นี่ที่เดิมฮอแอร์เย็นๆที่นี่สบายๆนะคะ เจอกันได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ในปีนี้ นอกจากนั้นก็ไปเจอกันงานคริสต์มาสและอาจจะมีรถโชว์ส่งท้ายปีด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้มีใครอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรไหมคะฝากงานคารงคาร่ามีไหมปีนี้มีไหม
คาร่ามีนี่ไอคอนสยามอ่ะ
ไม่ว่าจะ spoil หรือเปล่าแต่ว่าหนู
เอายังไม่ประกาศเหรอ
ประกาศแล้ว
หนูพูดไปแล้วอ่ะ
บอกวันก็ได้แต่ต้องบอกงาน วันเอ้ยประกาศแล้วนี่
ไอคอนสยามประกาศ
อ๋อใช่ใช่อ๋อวันอ๋อนั้นงานภายใน มั้งคือ
ละมั้งด้วยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มี วันที่ 14 ธันวาคมนะคะ ก็จะมีไป The Mall Live Show บางกะปิอีราก็ไปด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็วันที่ 30 ธันวาคมก็มีงานเขาดาวที่ไอคอนสยามนะคะ
คาร่าไปฮะ
ใช่คาร่าวงเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรให้มาแบบ ไม่รู้ก่อนสิ้นปีนะคะ
เออเรามี31เราบอกไปยังนะ บอกแล้วบอกแล้ว Cat Expo
แค่ได้โปรเชียง
Countdown ฮะเอาโกเมนโกเมนโอเคยังใช่ไหม หลับแล้วกันนะ
10 กุมภา
เอ้า
ประกาศเลยขนาดนี้แล้ว
ยังเหรอ
ขนาดนี้ประกาศ
เอางั้นเดี๋ยวรอแต่ว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพนะฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่ประกาศแล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้ว เชียงใหม่ประกาศแล้ว
อะไรฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรค่ะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเชอไม่มั่นใจว่าประกาศเท่าไหร่ตอนนั้นนะคะ ก็สิ้นปีมีบ้างนะคะ บางคนออกงานนะคะ แต่งานใหญ่ของ BNK48 นะคะ วันที่ 25 ธันวาคมเป็นงานส่งท้ายปีนะคะ อยากเจอกับทุกคนเยอะๆเลยนะคะสำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้ไปไหนในคริสต์มาสแล้วก็มาส่งท้ายมิโอริกันนะคะ กับ Christmas Ceremony นะเอ้ย Graduation Ceremony ของมิโอริกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ จองบัตรวันที่ 15 นี้นะคะ 10 โมงตรงทางแอปพลิเคชัน I am 48 ค่ะสำหรับวันนี้น้องๆ บ๊ายบาย แฟนๆ ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินเดินบ๊ายบายในบนเวทีได้เลยนะคะแล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดินลงได้นะคะ
อาเมก โอ้โห โอ้โห
สตาร์ได้ไปเกาหลี
โอ้ได้ไปเกาหลี โอ้ได้ไปเกาหลี อ้าว ลงไปทาง
เดินสลับนะสองฝั่ง
น้องปีเก่งมาก
แล้วแสงมันเปลี่ยนไป รักสตางค์ที่สุดเลย
สตางค์
อาเม
ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนพวกเรา BNK48 และ CGM48 นะคะ ปีหน้า เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แอร์เย็นเฉียบมากเลยนะคะที่นี่นะคะ บ๊ายบาย